เคยได้แบบนี้แหละมีเฮอโบซ้ำน้ำคุณมีเฮอแพ้ผลส่วนซ้ำเด้อ
แพ้ผู้ด้วยหนาผาด้วยใหญ่
มีมาแพ้คนอยู่บ้านอยู่เฮือนได้แบบนี้ยอมยศ
เจ้าเจ้า
ยอมยศเฮอแห้งยอมแสงเฮอกวางได้เกลียวเขยเฮือนจานเฮ้ยเฮอเจ้าหูเฮือนเฮือนมันเสีย
พิตกาปัญญาเขาเก่งคือเก้า
เออมาเอ็ดคน
เราเก่ง
โซเผาโซเหยาป่านโซตานได้เด้อเฮอมันเสียปีมีเสียสู คันแม่เจ้าคิดอยากได้ลาบยศสรรเสริญปุงเงินเลยทองอะไรน้องมาคือน้ำอู้อามุมามุนมามัน
เจ้าเนี่ย
มัน
อ่าผู้เห็นลุงอ่าผู้เห็นแบบนี้ ผู้เห็นเคยก้อน เอาเข้าเอาเอาเสื้อนะกว่าไก่นะไก่กับเขาเออเนี่ยเลย ไก่วัวเคยเข้าเลย
เด้อเด้ออย่าเบิ่ง
ได้เข้าขวัญเด้อเป็นเลยเด้อเนาะ
อย่าไปเราความ
เดี๋ยวได้เราจับเราความได้จับเรา
โย่พอมีเปิดเลย
สุขภาพแข็งแรง
โอ้
มีลูกแก่
รางวัล
เออ พี่มาแดงมาแม่ดิ
แกแกเบิ่งใบเศร้ายันเบิ่งยุบอยู่
โอ้มีป่านนั้นหรอ
คือหนา
เดี๋ยวซาผู้สาวจะห้าปุกปากซะ
หนาวเขาเป็นลูกห้องเรา
เอาเทินแบบนี้นะเคยนะ
คืบสะกอนเลยหลายเด้อเอาจักน้อยเพิ่นวะ
ยักการยืน
เอาเคยนะ
นี่เอาเคยก่อน เอามา
ผู้ผู้ให้นั่นเพิ่นจะได้นี่เลย
ยักการผู้เคยนี่
ลุงล่ม
เอา
ยับยับมาเนี่ยเนี่ยเฮ้ยลุงล่มยับมาเฮ้ยเนี่ย
ยังมายังมาเคยตัวนี้เขา
เจ้าเจ้าเอาไปคือ
ยังมาเคยนี่เขาไปเคยเขาเคยนี้มาดิ
น้องเขาอยู่ใส่เขาเป็น
เอาเสื้อเสื้อเสื้อ
เอามามา
เอาซองมาซื้อ
ก้อนนี้นายก้อนนี้ก้อนนี้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อจับ
โอ้ส่ง
มาก่อน
อันเคยนี่คือลายก็ให้เคยน้ำนม
เคยน้ำนมมาจับเราเลิกอะไร
เจ็บมีได้ความไปมีมี
เอาเสื้อเสื้อนี่เสื้อนี่มันละแล้ว
สบายใจสีสัน
ตามลงจากว่า
มาของเพิ่น
เออมาละ
พอแล้วไม่ต้องมัด
ไม่ได้ทองไหลมา
มันมัดแล้วมันจะมี
เจ้าเจ้า
กองนึกเอาทองอะไรมาเป็นห้ามห้าม มันเยอะมันสุขภาพครับ
มันยืนมันยืน คนเหลือ
ขวัญมา
ขวัญก็มาเลยไอ้เอ้ย
มันก็มา
นั่นน่ะนั่นทั้งทั้งทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราเห็นนะแดง
เอาแล้ว
เห็นขอรามนี่ผม
เออเพิ่นเพิ่นเอ็ดแล้วจะก่อน
คุณจับผู้บายผู้ไอ้โก้มาได้โก้ สายขวัญเต้าขวาขันมามือมาสาดได้อ่ะ
เพิ่นเอ็ดมือ
สูงเพ่งโตนี่เจ้าหาสูงเพ่งรักเจ้าสูงมันคนแก่เด้อ
เอ็ดมือเดียวกันแล้วแหละ
เอาเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกไปไกลเด้อมาเด้อเอาขวัญเด้อยอเด้อมาดู เด้อเป็น
เจ็ดมัน
เอาห้า
ห้าเจ็ดกับเก้า
เพราะว่ามงคลแม่บอกมงคลมันต้องคู่
วัดไก่เด้อดีเสียวันนี้
มงคลมันต้อง
ความร่างกายแข็งแรง
มงคลละขี้
พร้อมบาทนี้
มงคลละขี้มงคลละคู่
เออท่านนี้บอกว่า
นี่นะยังเอาสี่แล้วก็ห้าพระพุทธ
เยอะมันออยุดทูมุก
ห้าพระพุทธนับพระพุทธนับ
ยุบทูยุบทู
อันนี้พระเฮินซี่เลย
ยุบทูยุบทู
มือแรก
มือแรกมันหาแล้วซีมือแรก
มือแรกนี่ละเก้าเรา
มาอยู่เด้อเราได้สองปีละสองคันเนาะ
มันก็ต้องเป็นครูครูเขาเรียกว่ามงคลคือนับพระพุทธ
คนลุกเลย
นี่
นี่ด้วยนี่น่ะ
ขี้ได้
ห้าเจ็ดเก้า
ปะมงคล
เขาเข้าใจคนละอย่างเรื่องเดียวกันนี่ นี่ลูกตัวเพราะว่านับทั้งพระพุทธรูปเป็นครูอ่านมันก็เดินทั้งนี้ว่า
อันนี้เอาแต่ยังคู่
ครับเดินคู่มันบอกไปคนละตัวกันเลย มันคนละเรื่องเดียวกัน
มัน
อันนี้เราคนละเรื่องเดียว
พระพุทธด้วยนะผ้าเขายังผ้า
สามบาทสามบาทสามบาท
คือ
ยังได้ผ้า ไม่ได้กิน
ยูทูบไปแล้ว ดีเจแล้วเพิ่นออยูทูบไปแล้ว
เออก็
เออนักเอ็มมือแล้วบ่ มือแล้วบ่น้องสาว
พี่บอกไม่พูดแล้วเนี่ย
ก็ละไหวมาไหว
แล้วไปแล้ว
ไหวมาพี่ละมือ
อ๋อเรามาอ๋อเรามา
ทั้งลุ่มทั้งพลบสาร
เชื่อได้เองนะ
แม่นเพื่อ
นี้ดีกว่าเฮา
พูดนักเอ็มว่าเขาว่าเขาบอกทางนี้ไหวมาพี่น้องผมมือ
ยังอ่ะยังอ่ะมาอยู่
เป็นบ่เอ้ย
ใช่คือรู้นะชาติหลานได้ส้มได้พึ่งผ้า
มาเด้อเกาขวัญเด้อ
มันแน่
น้ำหลานได้
ให้ปีละมือมือละมือ
ครับเมื่อมันนี่ล่ะ
โอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
ครับครับถ้าได้เพิ่นเอ็ดอันนี้แล้วจังเมื่อแล้วมืออื่นมามือลงมาไหม
เก่า